เรียกเก็บได้มากขึ้นน้อยลงตามที่
อืม อ๋อโอเคค่ะแล้วอย่างอย่างแนวโน้มปีหน้านี่ทิศทางวงการโฆษณาจะเป็นยังไงต่อไปอะคะ
มันยังยังต่อเนื่องครับ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยมันวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเป็นเรื่องสมมุติไง
อืมค่ะ
เนื้อออกมาจริงๆมันเป็นการเดินทางของวันต่อวันเดือนต่อเดือนปีต่อปีที่กำลังจะก้าวเข้าไปสู่
อืม
และเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่พัฒนาต่อไป
อืม
เอ อี ซี ก็ยังไม่เกิดแต่ก็ยังเป็นต้องการความพยายามที่ต้องเดินต่อไป
อืม
branding จำเป็นต้องทำ
อืม
นะฮะออนไลน์ก็จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่สนุกและเป็นเทรนด์ที่ต้องต้องต้องเครียถอดรหัสให้ออก
อืม
นะครับว่าจะสนุกกับมันยังไงดีและจะทำเงินกับมันได้แบบไหนลักษณะยังไงนะครับและมันก็ยังเป็น
ค่ะ ค่ะ
progress ที่ต่อเนื่องการที่คนของเราจำเป็นจะต้องมีทัศนคติและความใจกว้างในการที่จะก้าวออกไปคิดออกไปนะครับมองเห็นตลาดที่ที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าตลาดบ้านเรานะครับก็ก็เป็นเรื่องที่จำเป็น
อืมค่ะแล้วอย่างนี้คุณชัยประนินเองในมีเอ่อวอนขอทางภาครัฐไหมคะว่าว่าต้องมีการปรับอะไรยังไงในเรื่องของข้ออะไรบ้างแล้วก็ภาคบุคคลภาคอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยภาคภาคบุคคลเองเราพูดถึงเมื่อกี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับศักยภาพและมุมมองทัศนคติต่อการที่เราจะต้องเปิดกว้างมากขึ้นนะครับภาษาแล้วก็และก็ความกล้าในการที่จะก้าวออกไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาคอุตสาหกรรมและกิจการกิจกรรมผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยนะครับจำเป็นต้องให้ความสำคัญเรื่อง branding
อือฮึ
เรื่องการความเข้าใจในการขายคุณค่ามากกว่าเท่าๆกับการขายสินค้า
อืม
นะครับอันนี้สองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จัดจำหน่ายคุณค่ากับจัดจำหน่ายสินค้านี่คนละแบบเลยนะฮะ
ค่ะ
คนละเรื่องกันเลยนะแต่ว่าเรื่องการสร้างสินค้าให้มีคุณค่าแบรนด์ให้มีคุณค่าเป็นเรื่องจำเป็นมากๆนะครับส่วนในเรื่องของของภาครัฐผมคิดว่าการที่เราจะต้องเปิดตากว้างให้เข้าใจถึง
อืม อืม
context ของ
อืม
เอ อี ซี ไม่ใช่ context ของบ้านเราเพียงอย่างเดียวก็เป็นเรื่องที่สำคัญในวงการโฆษณาเนี่ยเรามีการกำกับดูแลตัวเองอย่างชัดเจนนะครับมีคณะกรรมการจรรยาบรรณวิชาชีพคณะกรรมการตรวจสอบภาพยนตร์โฆษณาคณะกรรมการอุทธรณ์นะครับในการที่จะตรวจเช็คโฆษณาของเราและมีการขอความร่วมมือกันอย่างเป็นระเบียบและเป็นระบบที่ดีแล้วก็ทำกันมา
อืม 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 อืม
<coughs> ตลอด
ค่ะ
เอ่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดส่วนที่มันยังก้าวไปไม่ถึงก็คือพวกเคเบิล satellite ต่างๆที่กระจายออกไปเพราะว่าสมาคมโฆษณาไม่มีกลไกที่เข้าไปควบคุมตรงนั้น
อืม อืม
แต่ mainstream หลักๆใหญ่ๆเนี่ยเรามีวิธีการและมีมี process ในการจัดการกันอยู่ก็ทำได้ดีพอสมควรความสัมพันธ์ระหว่างเรากับภาครัฐก็ให้ข่าวสารแลกเปลี่ยนกันได้ในระดับหนึ่งที่ที่ค่อนข้างใช้ได้
อืมค่ะ